จังหวัดหนองคาย ฝนตกส่งผลดีกับเกษตรกรปลูกไผ่ จังหวัดหนองคายฝนตกต่อเนื่อง พื้นดินชุ่มชื้น ส่งผลดีต่อไผ่เลี้ยงและไผ่กิมจู ที่แทงหน่อมากกว่าปกติ เกษตรกรตัดขายวันละกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม นำไปขายที่ตลาดสดกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท สร้างรายได้ให้เกษตรกรที่ปลูกอย่างเป็นกอบเป็นกำ หากขายไม่หมดก็จะแปรรูปเก็บนำกลับไปขายอีกครั้ง
ภาพนิ่งเดี๋ยวภาพนิ่ง
จากการที่มีฝนตกต่อเนื่องในจังหวัดหนองคายหลายวัน ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่มีความชุ่มชื้น ส่งผลดีกับพืชผลการเกษตรที่เกษตรกรเพาะปลูก ไผ่ก็เป็นพืชผลการเกษตรอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับผลดีจากฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้ โดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกไผ่เลี้ยงและไผ่กิมจู บ้านนาพิพาน ตำบลปะโค อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ที่ขณะนี้ไผ่เลี้ยงที่ปลูกไว้ได้เริ่มแตกหน่อออกมาจากพื้นดินเป็นจำนวนมาก เกษตรกรที่ปลูกตัดไปขายแบบหน่อสดวันละกว่า หกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ที่ตลาดสดแจ้งสว่าง ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ที่อยู่ริมถนนบายพาสไปด่านพรมแดนหนองคาย มีลูกค้าเข้าไปจับจ่ายซื้ออาหารสดที่ตลาดแห่งนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งหน่อไม้เป็นที่นิยมของลูกค้าที่เข้าไปจับจ่ายหาซื้อสินค้าภายในตลาดสดแห่งนี้เป็นอย่างมาก ปกติราคาหน่อไม้จะอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ช่วงนี้อยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ช่วงฤดูแล้งที่มีหน่อไม้น้อยจะเป็นช่วงที่หน่อไม้มีราคาแพง ทำให้ช่วงนี้หน่อไม้สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่ปลูกไผ่ได้เป็นอย่างดี นายสุวพิษศรีวงศ์เกษตรกรบ้านนาพิพาน ตำบลปะโค อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ที่ปลูกไผ่เลี้ยงและไผ่กิมจู จำนวนกว่า สี่ ไร่บอกว่า ช่วงนี้จังหวัดหนองคายมีฝนตกต่อเนื่อง ทำให้พื้นดินมีความชุ่มชื้นอย่างทั่วถึง
ออกมา
ต่างจากการให้น้ำโดยใช้ระบบสปริงเกอร์
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ฝนกำลังตกครับตกนี่เป็นผลดีครับไผ่เฮาแล้วก็เป็นพวกหน่อไม้นี่มากๆเลยครับ
ครับ ดีจั่งใดเนี่ยครับ มันดีกว่าน้ำทั่วไป
ดีเพราะว่าเนื่องดีกว่าน้ำหลายเท่าเพราะว่าอากาศเขาสีเวลาฝนตกมามันความชื้นของเขาจะได้ไปวงกว้าง
ครับ
ครับ ที่นี่เวลาถ้าเฮาบ่มีอ่าฝนเขาต้องใส่น้ำถ้าออกนอกฤดูเขาก็รัดได้ราคาดี
ครับ ครับ
ถ้ารอการฤดูฝนตกมานี่คือทั่วไปเขาก็ออกแล้วก็ราคาก็ถูกลงมาครับ
ครับ ช่วงนี้ของเรานี่มีจักไร่ล่ะผลผลิตออกน้อยหลายส่ำใดครับ
ครับ ค่ะเดี๋ยวนี้ออกมือประมาณหกสิบกิโลครับ
หกสิบกิโลเป็นไผ่อิหยังแหน่ครับที่เราปลูก
ครับ เป็นไผ่เลี้ยงแล้วก็ไผ่กิมซุงครับ
ขายเป็นสัดส่วนละอันใดหลายกว่ากันครับช่วงนี้
กามันเป็นบางครั้งครับบางครั้งก็นอไผ่เลี้ยงหลายบางครั้งก็กิมซุงหลายครับแต่ว่ากิมซุงรู้สึกว่านอไผ่เลี้ยงหลายออกหลายกว่าเพราะใบนอไผ่เลี้ยงมันมันมันหลายกว่ากิมซุงครับ
อืม ครับ ไผ่เลี้ยงตอนนี้จักไร่แล้วก็กิมซุงจักไร่ครับตอนนี้พื้นที่
กิมซุงประมาณไร่หนึ่งไผ่เลี้ยงสามไร่ครับ
ผลผลิตที่ออกนี่เราต้องเก็บทุกมื้อบ่หรือว่ามื้อเว้นมื้อหรือหลายหลายมื้อเก็บเทื่อหนึ่งครับ
บางทีถ้าเขามีงานไปทางติดธุระเขาก็ต้องเก็บมือเดียวครับเก็บมือเดียวเลยก่อนเว้นมือ
ครับ
ถ้าตามธรรมดาคือเขาไปนั่งตลาดเขาก็ต้องเก็บทุกมือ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 ครับ
ครับ
ถ้าเขามีธุระมีงานเขาก็ต้องเว้นมือครับเขาต้องตัดมือนั้นให้หลายที่สุดครับ
อืม หลายสุดช่วงนี้ที่มันเราตัดไปตลาด
ครับ
อยู่ที่เท่าใดครับตอนนี้เราตัดไปน่ะ
อ่าเป็นกิโลบ่ครับครับกิโลก็ประมาณ
ครับ
หกสิบ เจ็ดสิบ กิโลครับประมาณนี้
ราคาช่วงนี้เป็นจั่งใดแหน่ครับ
ราคาช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดแหละครับเดี๋ยวนี้มันก็ขายยากได้เพราะว่าคนต่างประเทศเขาเจ้ามาบ่ได้
ครับ ครับ
มาซื้อเฮาบ่ได้เฮาก็ธรรมดามันก็เหลือมาได้เพราะว่าเหลือมาเฮาก็มาเฮ็ดหน่อไม้ดองมั่งมาต้มมั่งแล้วก็ไปใหม่ครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับได้ได้คือเก่าก็มาแปรรูปใหม่
อ๋อ
ครับ
ราคาช่วงนี้อยู่กิโลละเท่าใดครับ
ประมาณสี่สิบบาทครับ
ก็ถือยังก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีอยู่แม่นบ่ครับ
ครับแต่ว่ามันก็ขายยากนิดนึง
ครับ
ครับแต่ว่าไอ้ก้อนหัวปีก็หกสิบห้าสิบ
ครับ
หกสิบครับ
ครับ ช่วงที่มัน อ่า ราคาถูกสุดนี่คือช่วงไหนครับ
ครับเริ่มเริ่มเริ่มนะครับจากเดือนไอ้นี่เราไปครับ
อืมหลังจากที่ฝนตกลงมา
เออครับ ครับพฤษภามิถุนากรกฎานี่คือเริ่มเริ่มเริ่มราคาถูกไปเรื่อยๆครับ
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน